ไปเที่ยวกันไหม จะไปก็รีบไป ไปกับพี่แล้วสบาย เดี๋ยวพี่พาไปกินตับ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  ตัวพี่ชอบกินตับหวานส่วนตัวน้องนั้นชอบทานตำไทยตำมั่วตำซั่วตำแตงเจ้าหมูออกแรงนั่นตำทำไมตับหวานน้องสนใจไหมตับหวานน้องสนใจไหมตับหมูตับไก่อยากให้น้องกินตับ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 อื้อหือ
วันนี้เป็นวันครอบครัวนะครับเรากำลังจะเดินทางไปเที่ยวดอยปุยนี่เป็นวันอาทิตย์วันหยุด
เห็นหมดไหม
ทำงานกาโน่ก็อิสระแบบนี้แหละครับอ่ะกับรถคู่ชีพ
ก็เห็นรองเท้าเลยนะอ๋อไม่ใช่ให้เห็นชุดไง
ขึ้นรถละ ไปไหม
ไป
ไปขึ้นรถ
สตาร์ทสิเอามามา โอ้เราจะไปเที่ยวดอยสุเทพกันนะคะ อ่ะสตาร์ทสตาร์ทสตาร์ท
เที่ยวไปตามตะวันบุกบันไปตามลม สนุกสุขสมหัวใจหงายความ ชีพที่ยาวนาน หรือสั้นแค่เพียงคำ เอาตูดแช่น้ำแล้วเดินต่อไป เพื่อสอบหา
ตอนนี้เรากำลังเดินทางมุ่งหน้าที่จะขึ้นสู่ดอยสุเทพนะครับถนนที่ขึ้นบนดอยสุเทพเนี่ยโค้งเยอะมาก ถ้าใครคิดจะมาเที่ยวตรงนี้นะต้องพกยาดมมาด้วยเหมือนกับพวกที่มาด้วยทัวร์ข้างหลังรถเนี่ยครับดมยากันเป็นแถวเลย
เป็นไงบ้างคะ ไม่เป็นสบายดีใช่ไหมคะโอ้ดูท่านี่ดูดูท่าดูท่าดูท่าโอ้โห
โค้งเยอะทางขึ้นโค้ง
ตายแล้ว สู้ๆค่ะสู้
ถ่ายดูทางโค้งเห็นไหมเป็นโค้งแบบนี้เลยครับโค้งเข้ามุมลอยมุมเขาแบบนี้ตลอดเส้นทางนะครับเดินทางมาช่วงหนึ่งขึ้นเขามาเยอะหลายโค้งทีมงานที่ติดตามมารู้สึกจะมาห่วงเราก็มาถึงจุดชมวิวแวะพักสูดอากาศกันก่อนที่จะเดินทางต่อ นะครับอยู่บนดอยสูงมาก ตรงนี้เป็นจุดชมวิวบนเส้นทางที่จะขึ้นบนดอยสุเทพนะครับ มีกาแฟโบราณด้วยนะ มาลูกสาวกับภรรยาแล้วก็กับหลานนะครับวันนี้ บริเวณนี้เป็นบริเวณจุดชมวิวนะครับจะมีศิลปินเปิดหมวกที่ให้บรรยายขับกล่อมร้องเพลงขับกล่อมเราก็ด้วย มีจิตรกรวาดภาพด้วยนะครับ ถ้าเดินทางมาก็มาแวะตรงนี้ นี่เป็นภาพบรรยากาศบนจุดชมวิว บนเส้นทางขึ้นดอยสุเทพนะครับ ถ้าเรามองจากมุมสูงลงไปข้างล่างก็จะเห็นทัศนียภาพของจังหวัดเชียงใหม่นะฮะ สวยมากเลยครับวิวสวยมากอากาศดีครับวันนี้ท้องฟ้าเปิด ท่านใดจะเดินทางมาเที่ยวนะครับ ต้องดูสภาพดินฟ้าอากาศด้วยนะครับเห็นไหมฮะ นักท่องเที่ยวเดินทางมาจากหลายที่นะครับ จุดนี้เป็นจุดที่บรรยากาศดีมากเลยครับ สุดยอด เดี๋ยวถ่ายรูปกับภรรยาก่อนครับ เดินทางต่อนะครับเห็นไหมครับยอดดอย
คงรอบไว้ สายใจ ไหลลู่สู่สวรรค์
หายโมโหหรือยังคะ
เห็นไหมลุงวันนี้เขาเดินขึ้นมาแต่ตอน
อ๋อตาย
โลกในความจริงคือสิ่งอยู่ในใจ นั่นแหละใสวัดความรุ่งเรืองมีเพคา นภาตระหง่านสายทานที่ผ่านเมือง
ถึงแล้วถึงแล้วดอยปุยค่ะมีดีแท็กด้วยดีแท็กครอบคลุมทุกพื้นที่
จอดรถตรงนี้ได้ไหม
ได้นี่ไง อ๋อ
มาถึงแล้วนะครับ หมู่บ้านดอยปุยนะครับเราก็เดินทางมาถึงจากที่ผ่านมาหลายๆโค้งนะฮะ ตอนนี้กำลังมาเลือกชม สินค้า ของหมู่บ้านดอยปุย ก็จะมีทั้งชุดแล้วก็มีทั้งหมวกนะครับมีแม่ค้าให้การต้อนรับด้วย ใบเท่าไหร่ครับเนี่ย
ห้าสิบบาทค่ะ
ใบห้าสิบ <laughs> ราคาก็ไม่แพงนะครับถูก
สวยไหมสวยไหม
อ่าอ่าก็สวยดี เดี๋ยวเลือกเลือกดูก่อนเดี๋ยวค่อยมาซื้อก็ได้ ครับถ้ามาถึงดอยปุยนะครับอย่าลืมมาแวะซื้อสินค้านะฮะเขาจะมีเครื่องเครื่องประดับเป็นแหวนนะครับผมเลือกแล้วเห็นไหม <laughs> เลือกแล้ว มีมีราศี
ราศีประจำวันเกิด
ประจำวันเกิดด้วยนะฮะก็มาเลือกดูตารางเจ้าของร้านเขาจะแนะนำร้านพี่อะไรครับเนี่ย
ร้านพี่ชัยค่ะ
พี่ชัยอยู่บนทางขึ้นที่จะไปถ่ายรูปดอกปิ่น
อ่ะมาทำไมไม่ออก
พิพิธภัณฑ์อ่า
แล้วก็มีเป็น
ราคาก็ไม่แพงต่อรองกันได้เจ้าของร้านก็ใจดีเห็นไหมวงใหญ่ๆผมเอาวงหนึ่ง <laughs> เฉพาะทางขึ้นยังไม่ถึงจุดถ่ายรูป <laughs> หมดไปเยอะแล้วเห็นไหม ตลอดเส้นทางขึ้นไปสู่พิพิธภัณฑ์ก็จะมีร้านค้านะครับเรียงรายตามเส้นทางใกล้ไหมครับจากนี้ขึ้นไป
ไปนะคะ
นิดเดียว ยังไม่ไหลเดียว สามสิบบาทนะไม่แพงถูกถูก
นี่เดี๋ยวจะซื้อไปให้เราสั่ง
นี่ก็คือตลาดดอยปุย สวัสดีพี่เราตรงนี้ใช่ไหมครับ
คนละสิบบาทนะคะ
อ่ะจะตังค์ด้วยคนละสิบบาทขึ้นพิพิธภัณฑ์คนละสิบบาท คนละสิบบาททางขึ้นพิพิธภัณฑ์
อ๋อ
เดินทางขึ้นมาถึงตรงนี้นะครับอย่าลืมแวะมาเช่าชุดพื้นเมืองที่นี่ด้วยมีชุดเยอะหลายอย่างนะฮะ มาถึงร้านแล้วนะครับแล้วก็จะเลือกชุดนะฮะจากคน จากคนข้างล่างตอนนี้จะเป็นชุดพื้นเมืองบนดอยละ นะครับ มีชุดมากมายหลายอย่างให้เลือก นี่ก็คือร้านเช่าชุดและเช่าชุดที่นี่ราคาราคาเท่าไหร่ครับ ราคาไม่แพงห้าสิบบาทสามสิบก็มี
มีข้างบน
โอ้สามสิบก็มีนะครับราคาไม่แพงนะครับ คุณอิสระออนกำลังจะเช่าชุดจะเป็นคนดอยละ
ได้เลย
ตอนนี้เรียบร้อยแล้วครับเป็นคนพื้นเมืองละ ชื่ออะไรนะ
พี่อิสระออก
อ๋อไม่ใช่นะ
โอเคตั้งเลย
เป็นคนพื้นเมืองครับเป็นคนพื้นเมืองละเจ้าของร้าน เป็นคนพื้นเมืองแล้ว ตอนนี้เราก็จะเดินไปชมสวน นะครับชมสวนละตอนนี้ อ่า ตรงนี้นะครับก็เป็นเดี๋ยวนี้เป็นคนบนดอยละจากเมื่อกี้ที่เป็นคนพื้นล่างนะ มาเทียบกันตรงนี้อากาศดีมาก นะ ได้ถ่ายรูปสาวคนเดียว ถ่ายรูปตรงนี้คนเดียวหน่อยเออ อ๋อนี่คือดอกฝิ่นนะฮะนี่คือยาเสพติด คือกัญชา ต้นนั้นสวยใบใหญ่เดี๋ยวเก็บไปสักใบใส่ต้มไก่ นี่ก็กัญชา บรรยากาศโดยรวมของพิพิธภัณฑ์ ดอยปุย อันนี้คือสาวชาวดอย สาวชาวดอยลูกสาวผมครับ อ่านะนี่ก็คือบรรยากาศโดยรวมเดี๋ยวพ่อบันทึกวิดีโอไปด้วย บรรยากาศสวยงามมากมองลงไปข้างล่างของดอยสุเทพนะครับ บรรยากาศดีวันนี้สดชื่นอากาศไม่ร้อนไม่มีแสงแดดนะ อันนี้คือสาวชาวดอยมัวแต่ action ถ่ายรูปอยู่ นะฮะมองกล้องด้วย นี่เป็นวิดีโอ
สวยไหม
สวยสวยไหมนะ
เราคือบ้านแล้วแล้วนะเดี๋ยวเราจะโลดอยละ
ฟังฟังเขารู้เรื่องไหม แปลว่าอะไร
กูมาลง
รู้พรุ่งนี้ โรงเรียน
อ๋อค่ะเพื่อนถามว่าเห็นผูกไปโรงเรียนกัน
เดี๋ยวก่อนเขาฟังไม่เข้าใจ
เขาถามว่า
Today พรุ่งนี้
จะผูก
อ๋อ
ไม่ใช่มั้ง สนทนากับนักท่องเที่ยวนะ
พรุ่งนี้เป็นวันจันทร์ We are beautiful every day or not every day. ใส่ทุกวันเลยจ้า Uh, today only. Today only. บางวัน
เนี่ยนักท่องเที่ยวมาจากชาติไหน
บางวันนะคะ ไม่ได้ใส่ทุกวัน หนูจะบอกจะไหนดี
หนูเรียนโรงเรียนไหนลูก
เป็นหญิงไหนนะ
โรงเรียนเจ้าพ่อหลวงอุปถัมภ์หนึ่งค่ะ
หรอค่ะ
ไหนลองพูดอันที่เมื่อกี้ใหม่สิ
พี่คะถ่ายรูปคู่กับผมไหมคะ
มองกล้อง
แล้วแต่พี่จะให้ค่ะ ถ้าพี่ไม่ถ่ายให้ตังหนูไปโรงเรียนก็ได้ แค่หนึ่งบาทสองบาทเองถ่ายหน่อยสิคะพี่ นานๆพี่มาเที่ยวทันทีนะคะถ่ายหน่อยสิคะพี่
มองกล้องเลยสิ มาเที่ยวดอย
เปิ้นบอกว่าจะมาขอข้าเจ้า ก็รอมาแล้วเป็นปี พ่อแม่ข้าปูสลี อ้ายบ่าวตัวดีหายแซบหายซอย ข้าเจ้าบ่เจือแหมแล้วจะแต่งกับแมวไปอยู่ปลายดอย ขายผ้าขายเพชรขายพลอยขายแหวนขายสร้อยอยู่บนดอยปุย ข้าเจ้าเป็นสาวเจียงใหม่แหมบ่เต้าใดก็จะเป็นสาวแล้ว ตึงวัน มีบ่าวมาแอว มาอู้มาแซวเป็นคนละปูน ข้าเจ้าจะเลือกเอาไผ่ อ้ายบ่าวเจียงไฮ้ชื่อแก้วมาลูน อ้ายกองคนแปรเคียวสูนอ้ายค อายมูลอายสมอายมี เปิ้นบอกว่าจะมาขอข้าเจ้า ก็รอมาแล้วเป็นปี พ่อแม่ท่าปูสลี อายบ่าวตัวดีหายแซบหายซอย ข้าเจ้าบ่เจือแหมแล้วจะแต่งกับแมวไปอยู่ปลายดอย ขายผ้าขายเพชรขายพลอยขายแหวนขายสร้อยอยู่บนดอยปุย เปิ้นบอกว่าจะมาขอข้าเจ้า ก็รอมาแล้วเป็นปี พ่อแม่ข้าปูสลี อ้ายบ่าวตัวดีหายแซบหายซอย ข้าเจ้าบ่เจือแหมแล้วจะแต่งกับแมวไปอยู่ปลายดอย ขายผ้าขายเพชรขายพลอยขายแหวนขายสร้อยอยู่บนดอยปุย ข้าเจ้าเป็นสาวเจียงใหม่แหมบ่เต้าใดก็จะเป็นสาวแล้ว ตึงวัน มีบ่าวมาแอว มาอู้ มาแซวเป็นคนละปูน ข้าเจ้าจะเลือกเอาไผ่ อ้ายบ่าวเจียงไฮ้ชื่อแก้วมาลูน อ้ายกองคนแปรเคียวสู อายคำอายมูลอายสมอายมี เปิ้นบอกว่าจะมาขอข้าเจ้า ก็รอมาแล้วเป็นปี พ่อแม่ท่าปู สลี อายบ่าวตัวดีหายแซบหายซอย ข้าเจ้าบ่เจือแหมแล้วจะแต่งกับแมวไปอยู่ปลายดอก
มาเที่ยวดอยปุยอย่าลืมแวะมาดูพิพิธภัณฑ์ชนเผ่าม้งโบราณด้วยนะครับเห็นไหม ก็จะมีเกี่ยวกับเครื่องมือทำมาหากินของเขานะครับ นี่ก็คือซาเปาะ เขาเปอะหลังอันนี้ก็คือเครื่องมือการเกษตรของชาวเผ่าม้งโบราณ แล้วก็ นี่ก็คือเขาทอผ้า เป็น เป็นการทอผ้าไหม ไหมพื้นบ้าน อันนี้เขาเรียกว่าทอผ้าไหมใช่ไหมครับ อันนี้ทอผ้าไหมเหรอหรืออะไร อ๋อผ้ายากระชง ก็คือวิธีการ เขาจะเอามาจากตรงนี้ อืม
อ๋อ มันเป็นแค่นี้ค่ะแล้วเขามาปั่นให้มัน
อืม นี่ก็คือเป็นวิถีชีวิตชาวบ้านแบบดั้งเดิมอีกแบบหนึ่งนะครับ รู้สึกจะเหมือนกับเป็นขบวนการทอผ้า ชนเผ่า <laughs>
เอาตั้งเขาเลยนะ
ในกองตัวนี้ อ๋อ ตีทางด้านข้างแล้วก็ด้านบน
นี่มันเป็นดนตรีเหรอ
เป็นเครื่องเล่นประจำถิ่น
เขาจะปอกแข็งด้วย
อ๋อเขาจะใช้คู่กันกับแคนแคนบนดอย <laughs> เราไม่ใช่คนพื้นถิ่นเราจะตีเป็นเหรอ
ถ้าเราอยากตีแบบพื้นบ้าน เฉยๆตีนี้
ไหนลงเขาตีแบบคุณแม่ด้วย ถ่ายรูปจนเหนื่อยแล้วนะครับเดินทางกลับ เดินทางกลับก็ยังผ่านร้านขายของอยู่ <laughs> ผ่านร้านขายของ ของขายของฝากเยอะมาก
เที่ยวไปตามตะวันบุกบันไปตามลมสนุกสุขสมหัวใจหงายความ ชีพที่ยาวนาน
ตรงนี้ก็จะมีเด็ก
หรือสั้นแค่เพียงคำ
น้อยชาวเขานะครับน้องแพนเค้ก
แล้วเดินต่อ
เอาไว้มาถ่ายรูป ช่วยให้ถ่ายรูปกับนักท่องเที่ยว ร้องไห้ด้วย <laughs>
ไว้ สายใจ ไหลสู่สวรรค์
พี่คะถ่ายรูปให้ตังด้วยค่ะ
บทมันไปใหญ่ ทำที่ไหน
ขอถ่ายรูป
ก็นอนที่นั่น
มาแล้ว เหนื่อยไหมครับ <laughs> ต้องใช้ใช้สปอนเซอร์ช่วย ถึงจะขึ้น กว่าจะขึ้นมาถึงนะครับ สูงมาก เหนื่อย ถ้าใครไม่แข็งแรงขึ้นลิฟต์นะครับ ดูสภาพนะครับดูสภาพนักท่องเที่ยว คนหนุ่มนะเนี่ย อายุยังน้อยอยู่เลย เป็นไงบ้างครับรู้สึกยังไง
เหนื่อยค่ะ
กี่ขั้น
ไม่จบ
ในที่สุดก็ขึ้นมาถึงนะครับบน พระธาตุดอยสุเทพสวยงามมากครับเป็นพระธาตุที่ ทองเหลืองอร่าม สวยงามมาก ถ้าใครมาที่เชียงใหม่ต้องมาไหว้ พระธาตุดอยสุเทพให้ นักท่องเที่ยวเยอะแยะมากครับ เสร็จภารกิจครับสำหรับวันนี้เดินทางกลับบ้านตอนนี้กำลังจะเดินทางกลับลงจากดอยสุเทพแล้วครับ
เหนื่อยมากเลย
ใจบอกต้องตามทางนี้สุขอย่างนี้แล้วมีใดเท่า มันในความจริงแต่ยิ่งในตัวเรามีเพื่อนเป็นภูเขา